เขาชอบเล่นผ้าหลงไหลผ้ามากเลยนะคะเขา เดือนนี้นะคะ วันที่ 7เขาก็จะครบ 8 เดือนนะคะตอนกลางคืนหรือตอนเช้าตื่นขึ้นมาเขาจะต้องมีผ้าแล้วเขาก็จะ เล่นกัดผ้าของเขาอยู่นะคะแล้วผืนนี้เมื่อกี้นี้เขา คาบเอาลงมานะคะ แล้วป้าแมงก็ขอเขาก็ไม่ให้นะคะอัลมอนด์เอาผ้ามา อัลมอนด์ เอาผ้ามามาให้แม่มา มา เห็นไหมนะทำยังไงน่ะ มันขึ้น <laughs> ฮะมันคล้องคอได้ทำไงนะอัลมอนด์จะเอาขึ้นมาได้เอามาแล้วแม่ขอมา ขอ มาขอมา มาขอ ขอ มา มาแม่ขอมา แม่ขอมา เร็ว มาแม่มาให้แม่มา มาเร็ว แล้วจะสะบัดทำไมเอามาให้แม่ มามาแม่มามาให้แม่มา มา ขอ <coughs> อย่าขู่ทำไมอ่ะเอามาแม่ไม่ให้เอาลงมาก็ยังเอาลงมาอีกมันเปื้อนอ่ะแล้วก็น่ะเห็นปะฮะ แม่ไม่เล่น ไปชวนพี่บิ๊กพี่บิ๊กเขาก็ไม่เล่น ดูบิ๊กกี้เขาก็นอนอยู่ตรงนั้นนะคะเขาโตแล้วนะคะอายุหลายปีแล้ว เขาก็ไม่ชอบเล่นอัลมอนด์ก็ชอบชวนเขาเขาก็ง่ำเอาบางครั้งนะคะ มาเลยมา มาแม่ขอผ้า ขอผ้ามา มาขอผ้ามา มา <laughs> เขาจะกัดทำไม แล้วจะสะบัดทำไมล่ะลูกฮะแล้วหนูจะสะบัดทำไม ดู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 อัลมอนด์ ดู เขาชอบผ้ามากเขาชอบกัด ผ้าห่มเขานะคะเขาจะกัดขาดพรุนไปหมดเลยป้าเปลี่ยน3ผืนแล้ว อัลมอนด์เอามาให้แม่คืนมามาขอมาขอผ้าแม่มา ขอผ้าแม่ หลงไหลมากเลย หมาอะไรนี่ฮะ ฮะ ดูท่านอน ดูท่านอนเล่น มาขอมา มาขอมา มาแล้วมามาขอมา ขอแม่ขอแม่ผ้าน่ะมา มา มา เอาหนูจะกัดทำไม <laughs> เจ้าอัลมอนด์ สะบัดชอบสะบัดผ้า ดูสิ อัลมอนด์ก็โป๊ด้วย <laughs> ไม่ต้องเลยไม่ต้องเอามาชวนแม่เล่นมาแม่ขอไปเก็บ ดู ซะงั้นน่ะ เออ ดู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  ดู ฮะ เบื่อแล้วใช่ไหม <laughs>